มองตาไปครู่หนึ่งแล้วก็ยังบอกว่า อาการของน้องไม่มีแผลหรอก เป็นแต่ขัดข้องไม่ผ่องใส กลางคืนหนาวกลางวันร้อนอ่อนใจ แม้หม่อมจะไม่ช่วยก็เห็นจะแย่ ถ้าทูลขอหมอหลวงได้อย่างว่าแล้วไซ อาการโรคก็คงจะบรรเทาเบาบางลง แต่ทำไมว่าพี่ได้ช่วยชีวิตไว้ ก็จะไม่ลืมพระคุณของพี่เลย พูดจาน่าสงสารแท้ๆ อ่อนหวานสารพัดจะวิงวอน เมื่อวานพระธิดาออกมาเดินเล่น เห็นเข้า จะเล่นพี่ก็แย่แล้ว กลับไปสั่งให้ขอเฝ้าเข้ามาค้น ดีแต่พี่ทูลสวามิภักดิ์จึงได้ทรงบรรเทา แต่กันนั้น ก็ยังทรงให้พี่มาซักเอาเนื้อความให้ได้ว่า ลูกเมียหม่อมมีกี่คน พี่จึงมาถาม ถ้าแม้ไม่มี จะเป็นขอเฝ้า ก็ไม่ทรงขัดข้อง หรือว่าจะมาทำเป็นเที่ยว แล้วก็ห่วงใครอยู่ข้างหลังอย่างนั้นก็บอกมา อย่าสงสัยอะไรเลยพี่ ศรีสุวรรณ ชักนึกสนุกพูดคล่องแล้ว ฉันมีพี่น้องท้องเดียวกันสี่คน ไม่ได้มีห่วงบ่วงอะไรทั้งนั้น อันพระธิดาเมื่อเสด็จมา ฉันมองเห็นประสงค์ดอกไม้ ฉันเด็ดดอกรักเอาไปถวายพระธิดาก็เดินหนี ฉันเองก็เสียน้ำใจไปตั้งแต่เมื่อคืนวานที่แล้ว แต่พอพี่มาพูดก็ค่อยชื่นใจหน่อย พี่ช่วยทูลพระธิดาว่า ฉันนั้นจะขอพึ่งพระองค์ไปจนตาย ซึ่งพระองค์จะระแวงแคลงพระทัยนั้น ขอให้ทานบนเอาไว้ ว่าแล้วศรีวันก็ตัดใบตองอ่อนมาเขียนกลอนประโลม เสร็จแล้วก็ม้วนใบตอง เอาโศกรัด สลักด้วยหนัง เสมือนบอกว่าความรักของนาง หมางหมองกมลใน พี่เลี้ยงทั้งสี่ก็พับใส่ซองศรีสุวรรณก็แถมต่ออีกว่าทุกวันนี้ น้อง ก็มีผ้าจำเพาะผืนเดียว ถ้ากลางคืนหนาว ก็ได้แต่อาศัย ไฟผิง ถ้าแม้นพี่กรุณาจริงๆ ก็จะช่วยวิงวอน พระธิดาประทานผ้าสีที่ห่ม มาให้ชมสวนให้น้อง ไม่ควรไม่ควรประการใดก็ขอโทษด้วย ว่าแล้วศรีสุวรรณก็ถอดธรรมรงค์ ครุฑบุตรสลา ยื่นให้ น้องฝาก แหวนครุฑบุษลาไปถวายพระธิดาด้วย พระพี่เลี้ยงทั้งสี่ รับแหวนแล้วก็จะม้อยชะไม้ เห็นงิ้มงิ้มอย่างนี้เถอะ ลิ้นลมช่างคมสันนัก ปรารถนาเพียงผ้าห่มเท่านั้น เห็นทีจะมีหวัง คอยอยู่ก่อนเถอะฉันลาก่อน จะได้ความอย่างไรจะกลับมาบอก แล้วสี่นางก็วางซองหมากพลูเรียงรายไว้กลางสนาม ยิ้มชายคา ชาชะไม้ชายตาลาเจ้าพราหมณ์กลับเข้าไปวางใน พอขึ้นไปบนพระตำหนักพระพี่เลี้ยงก็เข้าเคียงแท่นทอง ถวายแต่ส้ม พวงดอกไม้ แล้วก็ใส่ไคล้ว่า พี่ไปพบเจ้าพราหมณ์น้อย ที่ต้นลำดวนในสวนขวัญ รุมกันต่อว่าจะหน้าจ่อยเลยทีเดียว ไม่เถียงสักคำ ได้แต่ทำตาเสื่องซึม แหมช่างเรียบร้อยดีเหลือเกิน อันที่จริง ก็อยากจะสวามิภักดิ์ ได้ดอกรัก ก็อยากจะถวาย แม้ไม่เมตตาเห็นท่าจะแย่แน่ พี่พิเคราะห์ดูท่วงทีกิริยา ก็เห็นว่าไม่ใช่พราหมณ์ ฉันลอยต้องเป็นหน่อกษัตริย์มาแต่ไกล เพราะจะใคร่ เป็นขอเฝ้า ก็จะขับไล่ไปให้พ้นจากสวน ก็เห็นครวญ วอนน่าสงสารอยู่ ไอ้คันจะให้ที่อยู่ หรือก็ขี้รำคาญ พวกน้อง จะโปรดปราน ประการใด พี่อยากจะรู้ พระบุตรีไม่รู้อุบาย ของแม่พี่เลี้ยงก็ใจหาย แล้วก็จึงว่าเอ๊ะ พี่นี่ไปขู่เขาทำไมล่ะ เขาเป็นชีเป็นพราหมณ์ เขาไปทำหยาบหยาม อะไรกับเขาเนี่ยมันบาปนะ เพราะ พี่พวกมากนะ เขาจึงสู้ไม่ได้ ถึงแม้ว่าพี่เป็นกษัตริย์ มีอะไรเป็นสำคัญ หรือใครที่จะกล่าวขวัญถึงฉันจะเป็นอย่างไร สี่พระพี่เลี้ยง ทำยักษ์กระสาย เหมือนกับกลัวซิเต็มที่ พี่ไม่อยากจะพูดหรอก เพราะเกรงไปว่าถ้าเปิดเผยไปแล้ว พระปิตุลงค์ทรงทราบ ว่าพี่ เป็นพวกหญ้าแพรก ก็จะพลอยให้เหลวแหลกกันไปหมด พี่เห็นว่า ไม่ใช่พราหมณ์นั้น พอพระองค์อะ เอวอ่อนแอนสมเงสังวานบานพับ ไอ้คันจะบอกกับพระน้องไปตามตรง ก็คิดว่าทรงจะกลิ้วพี่ น้อยไปเหรอ พี่พูดอย่างนี้แล้วเบื่อนักแต่งั้นฉันไม่ต้องการที่จะฟังอะไรละ พระธิดา ฉวยบุปผามาลี จะขยี้ทิ้ง แต่พระพี่เลี้ยง ชิงไปได้ซะก่อน พระธิดาผินหลังให้ด้วยความงอน พระพี่เลี้ยงก็เข้าเคียงข้างบัลลังก์แล้วก็บอกว่า ต่อไปนี้ พี่จะไม่อำพรางอะไรอีกแล้ว เตื้นลึกหนาบาง น้องจะเล่าแจ้งให้หมดสิ้น อย่านึกแหนง ให้หมองพระกมลไปเลย วันนี้เจ้าพราหมณ์น้อยเขียนสาร ให้พี่มาพร้อมกับธรรมรงค์ เป็นกษัตริย์แน่แล้ว ไม่ผิดหรอก นี่ไงล่ะของที่ให้มา พระพี่เลี้ยงหยิบสาร กับแหวนส่งให้ พระธิดาทรงหยิบใบตองอ่อน เห็นโศกซ้อน แกมรักสลักด้วยหนาม ก็แจ้งในปริศนาว่า เจ้าพราหมณ์น้อยแกล้งนิ่งเสีย คลี่สารออกอ่าน ในสารศรีสุวรรณวงศ์พงกษัตริย์ บุรีรัตนามหาสวรรค์ สวาทหวังพระธิดาวิลาวัน สู้เดินดั้นดน แดนแสนกันดาร พยายามข้ามมหามหันนบ หวังประสบวรนุชสุดสงสาร มาอาศัยอยู่ในสวนอุทยาน บุญบันดาลดลจิตพระธิดา พระเอิญให้โฉมงามสามสวัสด มาประพราชชมพัน บุปผา พี่ ยนยอดเยาวเรศเกษรา ช่างโสภา นิ่มน้องละอองนวล ประภัยพิมพ์นิ่มน้อยกลอยสวัสด ดังนางในไกรลาดมาเล่นสวน เสด็จกลับรับไปให้รันจวน เฝ้าอักอวนอาวร ร้อนฤทัย ด้วยยามยากจากเมือง มามุ่งหมาย ดังกระต่าย เต้นแลดูแขไข ครั้นเดือนดับรับเหลี่ยม เมรุไก โอ้อะไรเหลือบแลชะแง้คอย เหมือนอกพี่ที่แสนเสน่ห์นุช เห็นสูงสุด ที่จะได้สิ่งใดสอย ถ้าได้ดวงดอกฟ้าลีลาลอย ก็จะคอยประคองนวลสงวนเชย จึงแต่งสารเสี่ยงทายถวายแหวน ใบตองแทน แผ่นทองพระน้องเอ๋ย ถ้าแม้นมาดชาติก่อนเป็นคู่เคย ขอให้เผยพจนาถประพาสมา ถ้า แม้นแม่ไม่อนุกูลศูนย์สวัสดิ์ เห็นจะสิ้นชาติชีวังจะสังขา จะเอากรุงลมจักรนครา เป็นป่าช้าสมเพลิงเชิงตะกอน ขอเชิญนุชบุตรีปานีสนอง อย่าหม่นหมองหมางรัก ในอักษร ช่วยชี้ชอบตอบถ้อย สุนทรวร ให้วายร้อน ที่วิตกในอกเอ่ย พระพี่เลี้ยงฟังสารหวานจับใจนัก ก็บอกว่าโอ้ยช่างจะหัวเราะเหลือเกิน อืมเจ้าพี่เอ๋ย อืมไม่หยาบหยาม จะว่าเรียบก็ช่างเปรียบเปย เอ่อพอน้องพี่ก็ตอบให้ได้เลยทีเดียวนะ แล้วใครจะไปรู้เรื่องล่ะ ว่าโศกแซมรักสลักด้วยหนาม แหมของพ่อหนุ่มพราหมณ์เนี่ยอะไรกันแน่ หรือทำเป็นปริศนา มาชงนชงน เอ่อให้คนงุนงงใครจะไปรู้บ้าง แล้วสองพี่เลี้ยงก็ทำถามไถ่กัน พระธิดาหมางเมินสะเทินอาย ไม่รู้เลยเหรอพี่ ปริศนาพราหมณ์ เขาบอกความรักพี่ยังไงล่ะ พระธิดาหยิบแหวนนั้นใส่นิ้วแล้วก็พลางว่า แหวนวงนี้ดีนัก น้องจะขอซื้อไว้ ราคาสักเท่าไหร่จ๊ะ เพลงยาวนั้นหยาบช้านัก ฉันจะว่าซะให้เจ็บทีเดียว พระน้องอย่าไปถือสาหาความอะไรเลย เจ้าพราหมณ์น้อยน่ะ เขาทุกข์ร้อนมา แล้วเขาก็เล่าแจ้งแถลงไขมาให้พระน้องทราบ จะชอบหรือไม่ชอบก็ ตอบเล่นๆไว้อะไรดูท่วงทีอยู่ สำหรับธรรมลงวงนั้นน่ะ ไม่ขายเราไปคะ แต่ขอเปลี่ยนเป็นภูษาสี ที่ ทรงไปสวนเมื่อวานนี้ เหมือนช่วยให้พี่ได้พ้นทรมานรำคาญใจสักครั้ง พี่จะขอ ภูษาสีฉันไปทำไม อ่ะถ้าพี่ชอบฉันจะให้ แต่เขาบอกซะก่อนนะอย่าเอาไปให้ใครไม่ได้นะ ตัดแล้วพระธิดาก็เปลี่ยนเปลื้อง ริ้วทองกองเอาไว้ แล้วก็บอกว่าผืนนี้แหละที่ฉันห่มไปเมื่อวานนี้ พระพี่เลี้ยง รับมาจีบเอาไว้อย่างดีแล้วก็บอกว่า ถึงน้ำค้างจะพรม ลมว่าวจะหนาวสักเพียงไหน ห่มผ้าผืนนี้แล้วก็คงจะหายเป็นแน่ พระธิดาก็สะเทินเมินอาย พอตกค่ำ ก็ส่งกลอนอักษรสาร เขียนลงบนกระดาษหนัง แล้วก็ให้ไปหักเอาใบเต่าร้าง มาห่อ ทั้งดอกรัก และเพลงยาว พอรุ่งเช้า สี่พระพี่เลี้ยงก็เอาเพลงยาวมาซ่อนไว้ในกี่หีบงา รวมทั้งผ้าของสำคัญด้วย มุ่งหน้าไปที่สวนขวัญทันที พอไปถึงก็พบเจ้าพราหมณ์ทั้งสี่ พร้อมหน้ากันอยู่ ศรีสุวรรณน่ะหายเก้อเขินแล้ว พอเห็นหน้าก็ร้องทักไปก่อน เชิญที่จ้าพี่ พระพี่เลี้ยงถูกรับเชิญ ก็ไปนั่งอยู่ที่ ริมต้น ลำดวนแล้วก็บอกว่า แหมกำลัง หิวโหยอยู่ทีเดียว พอร้องเชิญก็ชื่นใจหายหิวเลย เมื่อก่อนไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลยแต่เดี๋ยวนี้เก่งเหลือเกิน เออ แหวนวงนั้นฉันถวายไปแล้ว พระธิดา ซักฉันจนกระทั่งไก่ขัน จึงได้ประทานกรองทองของสำคัญมาให้เป็นรางวัล ที่พ่อมันสวามิภักดิ์นี่ไงล่ะจ๊ะ ฉันจะลากลับแล้ว วันนี้มีธุระมากเหลือเกิน เมื่อส่งกองทองให้แล้ว เจ้าสามพราหมณ์ ได้ทีก็ตามไปส่ง แล้วก็ชวนสี่พระพี่เลี้ยงชมสวนกันซะก่อน ในสวนมีดอกไม้มากมาย เจ้าสานนท์เก็บดอกจงโคโยธกา ให้กับนางอุบล เจ้าโมลากรีดเล็บ เก็บจำปีให้ประภาวดี เจ้าวิเชียร เก็บกฐิน กับพุทธซ้อนให้จงกล ศรีสุดาไม่มีใครเด็ดดอกไม้ ก็ให้ให้มันสักดอก ก็ขวยเขิน คิดเห็นว่าไม่มีใครสนใจตน แน่นอนแล้ว จึงค้อนเพื่อนๆเคืองเจ้าพราหมณ์สามคน เดินบ่นเบือนหน้าไม่พูดจา เจ้าสามพราหมณ์ก็ตามไปเก็บดอกไม้ ให้ก็แค้นนัก จับดอกไม้ไม่ได้ก็ฉีกทิ้งซะแล้วก็หนีไป เจ้าสามพราหมณ์ไม่มีอะไรจะขัดคอก็เดินคลอคู่ใครคู่มัน เห็นทีเข้าที่ลับก็ลองจับจ้องดูพระพี่เลี้ยงก็ผลักไสหยิกขวดเป็นพลวัน ศรีสุดาไม่มีคู่ ก็เที่ยวเซาซีคนนู้นคนนี้ด้วยความอิจฉา นี่เป็นคุณจ๋า วันนี้จะนอนที่นี่กันหรือยังไงจ๊ะ อะไรเก็บกระจงพอแล้วก็มั้ง ยังมาแกล้งทำชักช้าอยู่ได้ ทั้งสามนางก็ต่างหัวล่อล่า อะไรกันแม่ศรีสุดา นี่เพราะผู้ชายเขาไม่พอใจก็เที่ยวงุ่นง่านพานกระแชงอย่างนี้ อย่าไปเปรียบเปย ค้อนแคะกันไปหน่อยเลยแม่คนดีแล้วก็ อ่าอยากจะได้ก็มาเอาเถอะ จะมาเอาคนเดียวแล้วเอาหลายคนก็ไม่มีใครก็ห้าม จะเอาเข้าไปเถอะจ้ะจะเอาเข้าไปเถอะ เอากันให้พอ ไอ้ทวนข้าเนี่ยมันเป็นคนนอกศรีสุดากระแทกเสียง แม่ข้าไม่อยากจะเข้าไปยุ่ง จะแบ่งปันกันยังไงก็ตามสบาย ช้าๆ ขอหอยเดียวกันแท้ๆ ช่วยกันลุมว่า นี่เพียงแต่ยกแรกยังแปลกเพื่อนฝูงไป ยกต่อไปจะขำขำไม่ออก ในเมื่อ จะบอกว่าต้องการอย่างนั้น เอาอย่างนี้นอนอยู่ที่นี่ ข้าก็จะลาไปก่อนละ ว่าแล้วศรีสุดาก็เรียกบ่าวไพร่กลับ สามนางเห็นเช่นนั้นก็พากันตกใจ เออแล้วก็ต่อว่า นี่เพราะเจ้าพราหมณ์เชียว ไม่เด็ดดอกไม้ให้แม่ศรีสุดาเขา พระธิดาทรงทราบจะยุ่งอีก น่าสงสารน้องแท้ๆ หากจะต้องโทษแล้วพี่จะต้องทำขวัญให้ถึงเพียงนี้เถอะเหรอ ข้อสำคัญ เอ็นดูเรื่องนั้นเถิด ให้สำเร็จซะก่อน เจ้าพราหมณ์ว่า ข้อนั้นน่ะ เจ้าไม่ต้องปราลมหรอก จะให้สมปรารถนาให้จงได้ รำคาญแต่แม่ศรีสุดาโฉมยง จะเอาเรื่องอะไรไปฟ้อง ฉันก็จะต้องรีบกลับไปแล้ว ถ้าคืนชักช้าอยู่ก็จะไม่เข้าที สามพระพี่เลี้ยง รีบเรียกเบาไพ่กลับเข้าวัง เมื่อพระพี่เลี้ยงไปหมดแล้ว เจ้าสามพราหมณ์ต่างก็สำรวจ สวนสัน ที่ติดผู้หญิงได้อย่าง ใจบ้าง ถึงแม้ว่า เอ่อไม่กี่กันกันแล้ว ป่านนี้ก็คงได้กินหวานคอแล้งไปแล้วล่ะ ยิ้มพลายก็สบายใจ แล้วก็มาหาศรีสุวรรณ เจ้าพราหมณ์น้อย เห็นห่มผ้ากองทอง ที่รับประทานอยู่เคียงข้างก็บอกว่า สบายผืนนี้ พี่จำได้ว่าพระธิดาห่มมาชมสวน กลิ่นหอมยังกรุ่นๆอยู่เลย ไหนศาลา เล่า พี่จะขอลองอ่านดูหน่อยสิ ศรีสุวรรณยิ้ม วันนี้น้องได้แต่ผ้าห่ม ที่ไหนจะสู้พี่ได้ ถึงขนาดได้ชิดชมกันอย่างนั้น น้องอ่ะ